พี่ปุ่น
จ้ะ
วันนี้หนูพาพี่มาแถวสามย่านบรรทัดทองหลังหลังหลังจุฬาเนี่ยเห็นไหมพี่
อ่าฮะเออ
ตรงนี้เป็นย่านที่มีร้านของกินเยอะมากแล้วเด็ดๆทั้งนั้น
ของกินเห็นบอกว่าเด็ดๆอืม
เรื่องของกินนี่ต้องถามหนูเลยพี่
ไว้ใจน้อง
ไว้ใจได้
จ้ะ
มาเรามาเริ่มร้านร้านแรกเลยร้านเจวัน
เต้าหู้
น้ำเต้าหู้
เห็นบอกว่าเป็นร้านดัง
เด็ดเด็ดค่ะค่ะ
ร้านเด็ดร้านดังโอเคจ้ะ
ค่ะพี่ปุ่นวันนี้เรามาที่สามย่าน
สามย่านกินจนอิ่มแปร่จะไปกัน
ค่ะ new new project เลย
ที่ โครงการ มีโปรเจกต์ใหม่ของศุภาลัย
ค่ะศุภาลัยพรีเมียร์
นะคะ กด
สี่พระยาสามย่าน
จากทำเลของใจกลางเมือง
ค่ะ
นะคะโครงการอยู่ไม่ไกล
เอ่อ โครงการอยู่ไม่ไกลจากสามแหล่งของกินจากสามย่านตลาดสามย่านเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ใช่ อืมพูดถึงแหล่งนอกจากเรื่องกินแล้ว
ค่ะ
ทำเลย่านนี้ก็เป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยพอสมควรจะเห็นว่าในทำเลแถวๆนี้ก็มีโครงการคอนโดมิเนียมเกิดขึ้นมากมาย
ค่ะ ค่ะริมถนนพระรามสี่ก็เยอะ
ถ้า ใช่ถ้าเทียบกันกับ
เออ
ติดถนนพระรามสี่ตรงจุดนี้เนี่ยราคาก็ค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ สูงมากค่ะ
ศุภาลัยก็เนื่องจากว่าศุภาลัยเป็นกลุ่มคนเจาะกลุ่มนักศึกษาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
คนที่มีกำลังซื้อย่อมย่อมลงมาหน่อยก็ขยับเข้าไปในซอยอีกนิดนึง
ค่ะ อือฮึ
ก็เจอศุภาลัย
ค่ะ
ก็ได้ที่อยู่อาศัยที่ดีและก็ราคาที่ต่ำลงมากว่า
อือ ค่ะ
เพื่อนเพื่อนร่วมธุรกิจหรือโครงการที่อยู่แถวริมถนนสไตล์การซื้อที่ดินเพื่อการพัฒนาของศุภาลัยเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
เขาสามารถที่จะซื้อได้ เลือกทำเลทั้งเหมาะทั้งการอยู่อาศัยและเหมาะทั้งการลงทุนและก็มาอยู่ด้านหน้าโครงการ
ค่ะ
ศุภาลัยพรีเมียร์สี่พระยาสามย่าน
ค่ะ
ซึ่งเป็นทำเลที่ จะบอกว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนเก่านิดนึงเนาะ
ค่ะคนจีนเยอะ
แต่ว่า เป็นชุมชนเก่าที่มีความทันสมัย
ค่ะ ค่ะ
และก็ทำเลย่านนี้เนี่ยศุภาลัยเขาก็ให้คำนิยามเป็นสโลแกนของเขาว่า
อืม
Old Town New Town
ค่ะ
ซึ่งก็ก็จริงๆนะเพราะเราเรามาจากตรงนั้นเราตรงตลาดแถวสามย่านสี่พระยาตรงจุดนี้
ค่ะสามย่านค่ะศรีพระยา
ค่ะก็จริงๆเดินทางมาตรงจุดนี้นอกจากจะบนรถไฟฟ้า
อืม
เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนั่งเรือได้ก็นั่งเรือตรงท่าท่าน้ำสี่พระยาก็
ค่ะ
เดินทางก็ประมาณถ้าเดินออกกำลังกายหน่อยนะคนที่แบบว่า
อืม
ชอบเลือกเหงียนนิดนึง
ค่ะ
นะคะก็ประมาณสัก แปดร้อยเก้าร้อย เมตรก็ก็ถึงท่าเรือแล้ว
อืม คือถึงแม้ว่าจะเป็นโครงการใหม่ล่าสุด
ค่ะ
แต่ก็ถือว่าที่ดินแปลงนี้ไม่ได้เพิ่งซื้อมานะคุณพี่
จ้ะ อือหือ
เท่าที่หนูทราบรู้สึกแปลงนี้ซื้อมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะเดิมมันก็จะพัฒนาเป็นแบรนด์เอลิทสี่พระยานะ
จ้ะ
เท่าที่หนูทราบนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่ามันด้วย สถานการณ์ต่างๆ ก็เลยเปลี่ยนเป็นศุภาลัยพรีเมียร์สี่พระยาสามย่าน
ค่ะตรงที่เรายืนอยู่นี้ก็ประมาณสองไร่กว่าๆของของศุภาลัย
นะคะ ค่ะ ค่ะเราผ่าน
นะคะ
อี เอ เอ เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะคุณพี่ใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะใช่ใช่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในว่า
ค่ะ
ห้องตัวอย่างของศุภาลัยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยน้องไป
ค่ะ ค่ะ ไปเลยค่ะ
เดินตามมาค่ะ ดูโมเดลของโครงการบนพื้นที่สองไร่ตรงจุดนี้เนี่ยจะเราเราจะเห็นที่จากตัวโมเดลของโครงการก็จะมีสองอาคาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาคารหนึ่งก็สูงสามสิบหกชั้นซึ่งเป็นอาคารที่พักอาศัย
ค่ะ ค่ะ
และก็อีกอาคารหนึ่งก็สูงประมาณแปดชั้น
ค่ะ
รวมชั้นใต้มีก็จะมีชั้นใต้ดินด้วยสำหรับที่จอดรถ
อืม
เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ
ค่ะ แล้วพี่ปุ่นรู้ไหมคะว่าโครงการนี้
อือฮึ
ที่ว่าออกมารูปทรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก
จ้ะ อือฮึ
ไข่มุก เพราะว่า เอ่อเปลือกไข่มุกเนี่ยมันมีเส้นสายใช่ไหมคะ
อืม เส้นสายค่ะ
ที่แบบเป็นรูปทรงที่แบบอิสระที่แบบเอ่อไม่มีที่สิ้นสุดเลย
อือฮึ จ้ะ อืมก็บน อาคารที่พักอาศัยนี่ก็จะมีทั้งหมดสามร้อยแปดสิบสี่ยูนิตนะคะถ้าเราเรามาดูในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ ตรงฟิตเนส
ค่ะ มีฟิตเนส มีซาวน่า
ฟิตเนสก็จะประมาณอยู่ชั้นชั้นแปดนะคะแล้วก็ตรงถ้าเห็นตรงนี้พื้นที่สีเขียวเขาให้ความสำคัญทีเดียวแต่ถ้าเราที่สำคัญก็คือหนึ่งไฮไลท์
มีสระว่ายน้ำค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คือตรงชั้นดาดฟ้าตรงจุดนั้นมันสามารถที่จะมองเห็นวิววิวเมือง
ค่ะ วิวเมือง วิวกรุงเทพ
ได้สามร้อยหกสิบองศา
ค่ะ
แล้วก็เพลินๆก็ไปดูวิวโค้งน้ำเจ้าพระยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้เห็นอย่างอย่างสวยงามทีเดียวก็จะบอกเห็นอย่างหนึ่งก็คืออย่างถือว่าเป็นจุดขายหรือเป็นเป็นเอกลักษณ์ของศุภาลัยเลยก็คืออย่างที่ว่าในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของการให้ความสำคัญในเรื่องของสภาพแวดล้อมภายในโครงการและก็ความปลอดภัยอันนี้ศุภาลัยเขาก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าใครในเรื่องของความปลอดภัยรวมทั้งวัสดุก่อสร้าง
ค่ะ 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 อือฮึอืม ค่ะ ค่ะ
ที่ทางศุภาลัยเขาให้เนี่ยก็ก็ต้องบอกว่าจัดเต็มทีเดียวกับกับศุภาลัยพรีเมียร์
อืม ค่ะเป็นเป็นเป็น
ศรีพระยาสามย่าน
เป็นวัสดุเกรดใช้เกรดดีเลยล่ะค่ะพี่
ใช่ใช่ ค่ะ ก็มีสามแบบให้เลือกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สามแบบห้องให้เลือกอือหือ
ค่ะก็คือ one bedroom เนี่ย
จ้ะ
เริ่มต้นที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง ห้าสิบห้า
อือหือ
ตารางเมตร
จ้ะ
อ่า ราคาเริ่มต้นที่ สามล้านหก ถึงหกล้านสอง
อืม
นะคะ
อืม
ส่วน two bedroom นะคะ เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบสามถึงแปดสิบห้า ตารางเมตร
จ้ะ
ราคาเริ่มต้นที่หกล้านสี่ถึงเก้าล้านเจ็ด
อือฮึ
นะคะ ส่วนไซส์ใหญ่สุดคือ สาม bedroom ขนาดเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นที่ สิบสี่ล้านเจ็ดถึง สิบหก ล้านบาทค่ะ
การก่อสร้างก็บอกว่าเห็นปลายปีนี้
ค่ะ
จะเริ่มก่อสร้างก็เสร็จปลายปลายก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูห้องตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามมาค่ะ
ตามมาค่ะ ค่ะ
ห้องแรกที่เราจะพาไปดู
อืม bedroom
one bedroom ก็คือ ห้าสิบห้าตารางเมตร
ค่ะ
คุณน้องพอเดินเข้ามา
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยเราจะพุ่งเป้าไปที่ห้อง living room living room เลย
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยเขามีการออกแบบที่เหมือนคล้ายๆซ่อนอยู่
อือฮึ อืม
ก็คือห้องครัวนะคะ
ค่ะ
ก็เดินเข้ามานี่เราก็จะเจอห้องครัว
ห้องครัวนี้ก็ถือว่าไม่แคบนะคะคุณพี่
ไม่แคบค่ะไม่แคบ ก็วาง
จัดวางทุกอย่างได้อย่างลงตัวมากเลยนะคะ
จัดวางทุกอย่างได้ลงตัวอย่างที่ทางโครงการเขา
ค่ะ
ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างไว้
เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยว่าเขา built-in ให้เลย
ใช่ใช่
ยกเว้นไมโครเวฟนะคะเขาไม่ได้ให้
เขาไม่ได้ให้ใช่ไหมเครื่องซักผ้า
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างนั้นประมาณนั้นด้วยนะคะ
ค่ะอืม
ก็อ่ะพอออกจากห้องครัวเสร็จเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าเดินมาเราก็จะมาเจอห้อง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
living room ห้องนั่งเล่น ขนาดเนี่ยดูสิปกติเราเดินเข้ามาห้องมันมันจะไม่โอโถงขนาดนี้
ค่ะ อือฮึ
ขนาดพื้นที่ ห้าสิบห้า ตาราง
ค่ะ
ตารางเมตรเนี่ยเขามีการจัดวางพื้นที่ใช้สอยไว้ให้เห็นเป็นตัวอย่างอย่างลงตัวทีเดียว
ค่ะ อือฮึ อืม
และก็ดูไม่อึดอัดมี space ให้เหมือนมี space ให้หายใจนะอ่ะ
ใช่ใช่ดูมันไม่ ไม่แคบเลยอ่ะพี่เออ
เออค่ะ นะคะ ก็ระเบียงก็ค่อนข้าง
อืม มีระเบียงอืม
ใหญ่ทีเดียวอ่ะพอเราจะออกจากห้อง
ค่ะ
living แล้ว living room เสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไปที่ห้องส่วนตัวก็คือห้องนอนตอกย้ำความหวาน
ค่ะ ค่ะ
ที่ทางโครงการศุภาลัย
อืม
จัดเตรียมไว้ให้ก็คือหวานแหววทีเดียวนะคะออกโทนชมพูชมพูดูห้องนอนเสร็จหวานแหววอย่างที่น้องชอบแล้วเนี่ย
ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ
มาดูถัดมาอีกก็จะเป็นมุมแต่งตัวเห็นไหมน้องแต่งตัวสองฝั่ง
ค่ะ เขาแยก
แยกส่วน
แยกส่วนได้เผื่ออยู่กันสองคนไม่ได้อยู่คนเดียว
อยู่กันสองคนไม่ได้อยู่คนเดียวถัดเข้ามา
อือฮึ
ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะก็มีแยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้
ห้องน้ำในตัวค่ะ ค่ะ ชัดเจนเลย
ชัดเจนค่ะ
คือเรียกว่าคุณจะใช้ส่วนเปียก ก็ไม่มากระทบส่วนแห้งแหละ
ใช่ใช่คุณน้องดูนะ
เออค่ะ
American Standard
อืม
เป็นห้องสำหรับของที่ทุกคนต้องมีก็คือห้องน้ำที่ที่ American Standard เขามีการออกแบบดูหรูทีเดียวนะคะก๊อกนงก๊อกน้ำก็จะได้แบบนี้เลยอย่างที่เห็นตัว
อืม ค่ะ
shower ตัว
shower มีสองแบบเลย
ใช่
ค่ะมี hand shower กับ
แล้วก็
rain shower
ได้แบบนี้แล้วแล้วที่ตรงเนี้ยนิดนึง
ค่ะ อืม
ก็
พิเศษ
พิเศษที่ทางโครงการเขาให้มาเพิ่ม
ปกติมันจะต้องไม่ไม่ไม่หรูแบบนี้นะพี่
ไม่ได้ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ทางศุภาลัยก็ยอม
ยอมเพื่อเหมือนกับกำไรของลูกค้านะคะและที่สำคัญพี่ชอบมากน้องดูนี่นะ
ยอม ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ดูดูดูมุมตรงตรงจุดนี้โดยปกติจะเป็นอะไรที่มันกั้นเป็นเป็นเป็นยางกั้นเพื่อแต่ว่าพอยางกั้นเสร็จน้ำมันก็ไหลออกมาทาง
ค่ะ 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 ใช่ใช่บางทีมันกระเซ็น
ทางส่วนที่แห้ง กระเซ็นออกมาแต่ตรงจุดนี้มันเป็นเป็นราง
อืม ค่ะ
เป็นรางสำหรับน้ำหยดลงไป
อ่ามีใช่
น้ำก็ไม่กระเซ็นออกมาข้าง
อ่าฮะ
อ่ะน้องเนี่ยเรามาต่อกันที่ห้อง two bedroom ก็คือ
ค่ะ อือฮึ
แปดสิบ ตารางเมตรน้องดูสังเกตดูนะ
ค่ะ
พี่ถามนิดนึงน้องมายืนอยู่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยน้องเห็นห้องครัวเขาไหม
ยังไม่เห็นเลยนะคะคุณพี่
อ่ะ นั่นไง
ห้องครัวเขาไปแอบอยู่ตรงไหน
นั่นไงนั่น
เราไปดูกันดีกว่าไหม
ก็อย่างที่บอกว่าศุภาลัยโครงการนี้
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
มีการออกแบบ layout ได้ได้ได้ทีเดียวถ้าไม่สังเกตเนี่ยจะไม่เห็นเลยอ่ะนู่นเราไปดูกันว่าห้องครัวเขาอยู่ตรงไหนนะคะหลังจากที่เรามาอยู่ตรงห้อง
อือฮึ ค่ะ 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 ไปเลย
living room
อือฮึ
น้องอยากเห็นห้องครัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นพี่พาไปดูห้องครัวไป
อือฮึ ว้าวห้องครัวอยู่นี่นี่เอง
อ่าเป็นไงล่ะ อ่าฮะก็มีการจัดแบ่งสัดส่วนได้ได้อย่างลงตัวทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
ห้องครัวตรงจุดนี้เนี่ยเขาเชื่อมกับระเบียง
ค่ะ อืม
ด้านนอกด้วย
ค่ะ
ห้องครัวเนี่ยจะได้เหมือนเหมือนกับห้องที่เราไปดูมาก่อน
ห้อง one bedroom ค่ะอือฮึ
หน้านี้ใช่ใช่ นะ
ค่ะจากห้องครัวแล้วคุณพี่ไปดูห้องน้ำหน่อยไหม
พี่พาไปดูห้องน้ำจริงๆห้องน้ำเนี่ยมันก็จะเหมือนกับห้องแรกที่เราไปดูมาแต่จะแต่ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นไซส์ห้องห้องที่ใหญ่กว่ามันก็เลยจะมีต้องมีสองห้องน้ำนะคะน้อง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ มุมส่วนตัวดีกว่าไหมคะ
พี่จะบอกอะไรให้
อือฮึค่ะ
ก่อนที่จะไปมุมส่วนตัวก็คือห้องนอนใช่ไหม
ค่ะ
น้องสังเกตดูนะนี่ขนาดเขาจัดวางเฟอร์นิเจอร์แบบแบบ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยก็เป็นที่เก้าอี้สี่ตัวแล้ว
อืมมุมรับประทานค่ะ
แล้วยังมี space ยังมีพื้นที่ว่าง
อือฮึ
อ่ามันไม่ได้ชิดกันแล้วก็มีพื้นที่ว่าง
ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยค่ะ
ดูแล้วไม่อึดอัดแล้วก็โซฟา
ค่ะ
เนี่ยโซฟาเนี่ยถือว่าเป็นโซฟาที่ใหญ่ไซส์ใหญ่แล้ว
ไซส์ใหญ่แล้วเนาะ อืม
ไซส์ใหญ่แล้วก็สามารถที่จะวางทีวีใหญ่ได้ด้วย
อืม อืม
และที่สำคัญดูน้องสังเกตดูไหมเราไม่อึดอัดพื้นถึงฝ้าเนี่ยของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ความสูงของอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดสี่ เมตรถือว่าสูงทีเดียว
ค่ะ อืมใช่พี่
นะคะดูดูโล่งโปร่งและและที่อีกหนึ่งพี่ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าอันนั้นน้องคุณน้องมามาดูตรงจุดนี้
ดูแล้วไม่อึดอัดอืม ค่ะ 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 ค่ะ
ระเบียง
อืม
ระเบียงค่อนข้างจะใหญ่เมื่อกี้น้องบอกว่าจะไปดูห้องส่วนตัวมุมส่วนตัว
มุมส่วนตัว ค่ะ
อ่ะไปดูห้องนอนกันค่ะอันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องที่สองที่เราบอกว่าห้องนี้เนี่ยก็จะมีสองห้องน้ำแต่มันเป็นห้องน้ำส่วนตัวสำหรับห้องนอนนะคะ
อืมค่ะ ค่ะคุณพี่ อืม อืม
ห้องนี้อย่างที่น้องบอกว่าน่าสนใจก็คือแต่งให้เห็นเป็นตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เป็นห้องสไตล์ผู้ชาย
ใช่ค่ะ
ดูออกแบบโทนครึมๆนิดนึง
ขรึมๆหน่อยค่ะ
นะคะในเรื่องของก็ตัวกระจกก็จะเต็มอย่างที่เห็นในห้องตัวอย่างเลยนะคะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
อ่า
อ้าวอีกห้องหนึ่งพี่ปุ่น
อ่ะนี่อย่างที่บอกเราบอกว่ามันจะมีสองห้องนอน
ค่ะ
นะคะส่วนห้องนี้เนี่ย
ความจริงมันปรับเป็นห้องนอนเล็กได้นะแต่ว่ารู้สึกอันนี้เขาปรับเขาออกแบบ
ใช่ใช่ ให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าจะใช้เป็นห้องอ่ามุมแต่งตัวก็ได้ห้องแต่งตัวสับ
ตัวอย่างค่ะ ใช่ค่ะห้องแต่งตัว
ค่ะ
แล้วก็มุมนั่งทำงานก็ได้สอดรับกับยุค
ก็ นั่งทำงานด้วย
New Normal มากเลยนะคะ
ใช่ใช่ มันก็ คุณน้อง
ค่ะ
มาถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ย
อือฮึ
หลังจากที่เราอยู่ที่นี่เกือบทั้งวัน
ค่ะ
โครงการศุภาลัยพรีเมียร์
พรีเมียร์ศรีพระยาสามย่านอือฮึ
ใช่ก็ หนึ่งที่เราจะเห็นลูกค้า มาตั้งแต่พี่มาถึงที่นี่ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งลูกค้ายังมาไม่ขาดสายเลย และก็ลูกค้าที่ชอบก็คือในเรื่องของ location
อือฮึ
ในเรื่องของฟังก์ชันการออกแบบ
ค่ะ
ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วเราก็เห็นถึงการพัฒนาการการปรับเปลี่ยนเข้ากับสอดคล้องกับเรื่องไลฟ์สไตล์
ใช่ไหม อืม ค่ะ
แล้วก็กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของศุภาลัยมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องและก็ที่นี่เช่นกัน
ค่ะ อือฮึ
กลุ่มถึงแม้ว่าทางโครงการเขาจะเจาะกลุ่มนักศึกษา
ค่ะ อืม
แต่ที่เราเห็นก็คือมีทุกช่วงของคนมาอยู่เลย ก็คือ
ทุกช่วงวัยเลย
มาทั้งในเรื่องของครอบครัว พ่อแม่ลูกมีวัยทำงาน
ค่ะ
ยี่สิบ ปลายๆหรืออาจจะ สามสิบ ต้นๆ
อืม
นะคะ แล้วก็
ต่างชาติก็มาอยู่อาศัยเยอะนะคะคุณพี่
อืม
อืม
ก็เป็นที่ที่ศุภาลัยอย่างที่เราบอกว่าศุภาลัยเป็นเจ้าของการเลือก
ค่ะ อืม
location
ค่ะ
ให้สอดคล้องและสอดรับกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย
อือฮึ
และราคาจับต้องได้ อย่างที่เราขอย้ำอีกทีว่าที่นี่เขาเริ่มต้นที่ตารางเมตรละ
ค่ะ อือฮึ
แปดหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
นะคะ และก็จะมีการเปิด
ค่ะ
presale ในวันที่อย่างอย่างเป็นทางการ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะคะ
ค่ะ อือฮึ
ก็เราก็คงจะเห็นปรากฏการณ์ของศุภาลัย
อือฮึ
ในเรื่องของปิดการขายได้เร็ว
ค่ะ
นะคะ ก็ถือว่าโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ไฮไลท์แห่งปีของศุภาลัยเช่นกัน
ค่ะ
เทปนี้เรามาอยู่ย่านใจกลางเมืองก็คือแถวสามย่าน
ค่ะ อือฮึ
ส่วนเทปหน้า
ค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมในรายการปุ่นหน่อยปล่อยข่าว special
ค่ะ
ไปชมอาณาจักร สองร้อย กว่าไร่
ค่ะ
แถว
รังสิตโซน
ลัง
รังสิตลำลูก
กรุงเทพโซน ใช่
รังสิตลำลูกกาค่ะ
ก็กรุงเทพออกทางกรุงเทพโซนเหนือไป
ค่ะอือฮึ
นะคะ จะบอกเลยว่าเจ้าของโครงการที่นั่นใจดี
ค่ะ ค่ะ
และก็พัฒนาโครงการนี้มาอย่างยาวนาน
ค่ะ
สิบยี่สิบ ปี
ตั้งแต่รุ่นพ่อมายันรุ่น รุ่นลูกอะค่ะคุณ
ค่ะก็สร้างอาณาจักรให้กับทางโครงการได้เลย
คุณพี่อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อ่ะส่วนที่เราจะพาไปดูโครงการไหนอย่างไรก็คงไว้เทปหน้าเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเทปนี้เราสองคนพี่น้องปุ่นหน่อยปล่อยข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ